มาต่อที่ EP 3 นะครับ เจอกันยาวๆเลยเนาะ หลังจากที่เราเอาปลาแช่ลงในบ่อแล้วเนาะ ก็คือเพื่ออะไร เพื่อป้องกัน เพื่อให้น้ำที่มากับเขากับตัวบ่อให้อุณหภูมิเท่ากันก่อนเนาะครับ ค่อยปล่อยปลา อันนี้เราก็หลังจากที่เราแกะออกจากถุง เราก็ค่อยๆให้น้ำซึมเข้าไปนะ ให้เขาค่อยๆขยับตัว แล้วก็ให้เขาปรับตัวกับน้ำใหม่นะ ก็ค่อยๆม้วนลง พับลง อันนี้จะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนเนาะ อย่างละ4ถุงครับ อันนี้ก็กลัวว่าเขาจะตุยเนาะ เพราะว่าเอามานานแล้ว บ่อเพิ่งเสร็จ วิ่งต้องรีบไปซื้อบ่อ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเอาลงบ่ออนุบาลเนาะ ก็เลยว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆก็เลยเตรียมบ่ออนุบาลดีกว่า เพราะว่าเรามีบ่อเก่าอยู่แล้วไง เราก็เลยแต่ก็คือต้องก็คิดอยู่ว่าจะต้องทำอย่างไร ตอนแรกว่าจะปล่อยน้ำใส่บ่อเลย แต่เผอิญว่าบ่อมันรั่วเนาะ ก็เลยต้องอ่ะไหนๆก็ลงทุนอีกนิดนึง ก็เลยได้ไปซื้อพลาสติกมานะครับ พลาสติกหนา พลาสติกปูบ่อ พอน้ำเขาปรับตัวเนาะ คิดว่าน่าจะปรับตัวได้แล้ว แล้วก็เทได้เลยครับ อันไหนที่มันมีตัวติดอยู่ในถุง เราก็เอาน้ำเอาเข้าไปแล้วก็เขย่าออกให้หมดเนาะ เราค่อยๆวางลงไปให้มันเรียบร้อย ให้ออกให้หมดทุกตัว ก็จะเป็นเพิ่มสีสันนิดนึงนะครับ เราก็จะมีบ่ออนุบาล บ่ออนุบาล บ่อปลาน้อย <laughs> ดีที่เขาเอาอาหารเม็ดมาให้ด้วย1กระสอบนะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะ อันนี้เป็นโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เขาทางเกษตรอำเภอเขาก็แจกให้นะสำหรับชาวเกษตรกรคนที่เข้าร่วมโครงการเขาก็จะจัดให้นะครับ ให้โครงการให้มาเลี้ยง แล้วก็ให้มันเป็นแม่พันธุ์ต่อไปเนาะ ต่อยอดต่อไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าปลานิลกับปลาตะเพียนก็ค่อนข้างที่จะหากินง่ายเนาะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์กินพืช กินพืชก็หากินเองได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็โตเร็ว หากินเก่ง ก็เลยได้แจกมา สบายใจ ได้เห็นปลาว่ายว่าย แหวกว่ายในน้ำก็ทำให้จิตใจเยือกเย็นได้นะครับ อะไรที่แบบว่า เรา ทำงานมาร้อนๆอยากผ่อนคลาย เราก็ดูปลาว่ายน้ำก็ ทำให้ รักษาสุขภาพทางจิตได้เนาะพอปล่อยปลาเสร็จแล้วเราก็หา แหนแดงแล้วก็บัวมาลอยเนาะเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงาม เดี๋ยวจะไปตัดไม้ไผ่มาทำสะพานน้อยๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ